คนต่อมาครับ มาลัย มาลัยกะคาน ท่านต่อมาครับ ชมพูอาทิตาพยัคฆ์ คนต่อไปนะครับ มาดามมาลีทิพยาพรพรหมราช และอีกหนึ่งท่านของเราครับ ชาร์ลอต ออสติน และนี่เลยครับคือแขกรับเชิญพิเศษของเราทั้ง ห้า ท่านนะครับที่มาร่วมนะครับงานแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับหงทอง ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์นั่นเองครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพวกเธอทั้ง ห้า คนด้วยนะครับ ขอบคุณน้องๆทั้ง ห้า คนด้วยนะครับ และเดี๋ยวเราให้น้องๆทั้ง ห้า คนพักผ่อนทางด้านล่างสักครู่นะครับ และเดี๋ยวน้องๆจะมาร่วมกิจกรรมนะครับในช่วงต่อไปนั่นเอง และในช่วงเวลานี้นะครับ ทุกท่านน่าจะพร้อมกันแล้วในการพบกับพรีเซนเตอร์ในปี สองพันยี่สิบสอง กับหงทอง ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ เราไปพบกับพวกเธอกันเลยครับ เราไปพบกับท่านแรกครับ มาริมา สุภัทราเกี้ยงพร้อม รองอันดับสี่ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ท่านต่อมานะครับ หนูดี ออนปริยา เนซ่า มาบูดี รองอันดับสาม Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง คนต่อมานะครับ ทีน่า ธนาวัน วิก รองอันดับสอง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง คนต่อมานะครับ ไฮดี้ อแมนดา อแมนดา เจนเซน รองอันดับหนึ่ง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง และอีกหนึ่งคนของเราครับ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง อิงฟ้า วราหะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ และนี่เลยครับคือ Presenter หงทอง ดอท คอม Lottery Online ในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ แน่นอนครับว่าเราทุกคนจะมารวยไปพร้อมกันนะครับกับทางหงทองลอตเตอรี่ออนไลน์นั่นเองครับ และณโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญครับ ซี อี โอ หงทอง ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์คุณวีจิตาภาธนทรัพย์ปรีชาด้านบนเวทีให้เกียรติในการถ่ายภาพครับเรียนเชิญครับ แน่นอนครับว่าเราได้เปิดตัวสำหรับพรีเซนเตอร์อย่างเป็นทางการกันแล้วนะครับ กับทางหงทอง ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับลอตเตอรี่ในแพลตฟอร์มเอกชนที่จำหน่ายเพียงแค่ใบละ แปดสิบ บาทเท่านั้นครับ เอาละครับยังขอเรียนเชิญทุกท่านยังอยู่ต่อด้านบนเวทีนะครับและในช่วงต่อไปเราจะเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ในวันนี้เรียนเชิญกิมมิคพิธีเปิดได้เลยครับ เอาละครับและผู้บริหารของเรานะครับพร้อมกับน้องๆทั้งห้าคนนะครับจะร่วมทำพิธีหมุนวงล้อในการเปิดตัวพรีเซนเตอร์หงทอง ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์อย่างเป็นทางการและถ้าเกิดทุกท่านพร้อมแล้วครับเราจะมานับถอยหลังก้าวเข้าสู่ความยิ่งใหญ่และความสำเร็จในวันนี้พร้อมกันโดยผมจะเริ่มจาก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง และในตอนนี้ครับเราก็ได้ทำการเปิดตัวพรีเซนเตอร์อย่างเป็นทางการกับพรีเซนเตอร์ในปี สองพันยี่สิบสอง หงทอง ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ แน่นอนครับว่าเราจะมาส่งต่อความรวยนะครับให้สำหรับทุกๆท่านกันด้วยนะครับ เอาละครับยังขอเรียนเชิญทุกท่านยังอยู่ต่อด้านบนเวทีนะครับเพราะว่าในช่วงต่อไปเนี่ยเราจะนำทุกท่านนะครับมามอบความโชคดีความยินดีให้กับเศรษฐีคนใหม่ของเราครับ แน่นอนครับว่าทุกท่านครับ สำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมานะครับเราก็ได้ผู้โชคดีที่ได้ซื้อนะครับสำหรับลอตเตอรี่ออนไลน์กับทางหงทอง ดอท คอม นะครับซึ่งตอนนี้พวกเขาและเธอก็ได้อยู่ที่โชว์ดีซีฮอลล์แห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งผู้ที่ถูกรางวัลของเรานะครับถูกลอตเตอรี่ได้รับเงินสดไปเลยถึง สิบสอง ล้านบาท แล้วการนี้ครับผมขอเรียนเชิญครับคุณเบญจพรและครอบครัวนะครับเป็นผู้โชคดีจากจังหวัดจันทบุรีด้านบนเวทีเลยครับ แน่นอนครับว่าวันนี้ทางหงทอง ดอทคอม ลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับจะมามอบเงินสดสดสดด้านบนเวที สิบสอง ล้านบาท ผมรู้สึกตื่นเต้นแทนจริงๆ หงทองจัดหนักจัดเต็มและจัดใหญ่จริงๆนะครับเรียกได้ว่ามามอบเงินสดๆด้านบนเวทีเลยนะครับ แน่นอนครับว่าเดี๋ยวเราจะมาเห็นเงิน สิบสอง ล้านบาทตั้งอยู่ตรงหน้าแขกผู้เกียรติและสื่อมวลชนทุกๆท่านกันนะครับ โอ้โห นี่เลยครับคือเงินสดนะครับที่เรานับมาครบเรียบร้อยแล้ว สิบสอง ล้านบาทให้กับคุณเบญจพรและครอบครัว และตอนนี้ครับ ขอลอตเตอรี่ใบจริงมาโชว์เป็นสักขีพยานด้านบนเวทีหน่อยครับ เราจะมาดูนะครับสำหรับลอตเตอรี่ใบที่ถูกรางวัลนะครับสิบสองล้านบาทตอนนี้ขอลอตเตอรี่นิดนึงนะครับ มาแล้ว ตัวผมเองก็มือสั่นนะครับใบนี้สองใบสิบสองล้านบาทคุณวีครับเชิญครับโอ้โหตื่นเต้นมากเลย รู้สึกเป็นเกียรติมากได้จับลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่ง สักวันอาจจะเป็นของเรานะครับรวมถึงทุกท่านที่อยู่ณที่นี้ด้วยนะครับเราจะรวยไปพร้อมกันนะครับ โอ้โห อ่านอกเหนือจากนี้ผู้บริหารของเราครับคุณวีที่จะนำเงินสดมามอบให้แล้วยังมีเป็นสายสะพายประจำตำแหน่งด้วยคนที่ถูกรางวัลพร้อมกับมงกุฎแสดงความรวยกับเศรษฐีใหม่กันด้วยมงลงกับหงทอง โอ้โห อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรียนเชิญนะครับขยับมาตรงกลางนิดนึงนะครับให้ถ่ายภาพนะครับ เรียกได้ว่ามอบมงกันตรงนี้เลยนะครับมงลงกับหงทองนะครับ และ เดี๋ยวขออนุญาตมอบป้าย mock up นะครับนี่เลยเพื่อเป็นการการันตีนะครับกับแสดงความยินดีกับคุณเบญจพรนะครับ ผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่ง สิบสองล้านบาท สุดยอด เรียกได้ว่าเปลี่ยนชีวิตครอบครัวครอบครัวหนึ่งกันเลยนะครับ เป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน แน่นอนครับว่าใครอยากได้โอกาสดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแพลตฟอร์มในการซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์กับหงทอง ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับที่สามารถซื้อได้ทางเว็บไซต์ ทางเบอร์โทร call center หรือง่ายๆเลยนะครับทางแอปพลิเคชันที่สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบของ Android แล้วก็ iOS ด้วยนะครับ ตอนนี้สามารถดาวน์โหลดแล้วก็สามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับสำหรับหงทอง ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ครับ เอาไหนใครอยากเป็นเศรษฐีขอเสียงหน่อย ราศีคนรวยเต็มในฮอลล์นี้เลยนะครับ รับรองงวดหน้าเป็นพวกคุณแน่นอนที่จะได้รับเงินแบบนี้ อะขออีกหนึ่งท่าครับ นี่เลยมงลงที่หงทอง เอาละครับ อีกสักครั้งครับ ขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีให้กับคุณเบญจพรและครอบครัวด้วยนะครับ จากจังหวัดจันทบุรีครับ รวมถึงขอขอบคุณคุณวี ซี อี โอ ทางหงทองของเราด้วยนะครับ ที่มาร่วมมอบโชคให้กับผู้โชคดีของเรานะครับ ยินดีด้วยนะครับ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่างวดหน้าก็อย่าลืมซื้อหงทองกันอีกนะครับ ถึงแม้ไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งไม่เป็นไรเรายังมีรางวัลอื่นอีกมากมายนะครับ ไว้รอคุณอยู่ แสดงความยินดีด้วยนะครับ ทั้งครอบครัวเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ ไปแต่ตัวเงินไม่เอาไป เดี๋ยวระวังจะมีคนนะครับ แอบหยิบไปด้านบนด้วย <laughs> ขอบคุณคุณวีด้วยนะครับ ขอบคุณที่มามอบโชคนะครับ ให้กับผู้โชคดีของเรานะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญคุณวีพักผ่อนได้เลยนะครับ และน้องๆทั้งห้าคนยังอยู่ต่อด้านบนเวที เพราะว่านอกจากเราจะมามอบโชคให้กับผู้โชคดีของเราผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันแล้ว เดี๋ยววันนี้เอาทุกคนวันนี้ครับน้องๆทั้งห้าคนก็จะมาส่งต่อความรวยให้สำหรับทุกท่าน เพราะว่าวันนี้เราจะมาแจกลอตเตอรี่ แต่กติกาง่ายๆ เดี๋ยวแอบถามอิงฟ้านิดนึงว่าเขามีเลขในใจอะไร เดี๋ยวเราจะมากติกาง่ายๆกันดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้หยิบบัตรประชาชนของคุณขึ้นมา ขออิงฟ้าบอกแค่เลขเดียวที่อิงฟ้าคิดอยู่ในใจตอนนี้ ใครที่มีเลขที่อิงฟ้าบอกนะครับ เดี๋ยวเราแจกให้เลยลอตเตอรี่คนละหนึ่งใบ
โอ้โฮ
ไปไม่แน่ว่าอาจจะเป็นเศรษฐีในอนาคตก็ได้นะ อ่าเดี๋ยวเราแจ้งถามทีมงานนิดนึงเรามีทั้งหมดกี่รางวัลครับ เรามีทั้งหมดกี่รางวัลครับ เรามีถึง ห้าสิบ รางวัล โอ้ยหงทองจัดหนักจริงๆนะครับ รวยรวยรวย อ่ะทุกคนครับ ลอตเตอรี่จะเป็นรูปแบบนี้ ทุกท่านที่ได้รับไปอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code ด้านนี้นะครับ ในการลงไป register ลงทะเบียนด้วย แล้วเดี๋ยวลอตเตอรี่จะเข้าสู่ระบบของคุณนะครับ อ่ะขอน้องๆอีกห้าคนขึ้นมา เดี๋ยวเรามาส่งต่อความโชคดีกัน ขอเสียงปรบมือต้อนรับรองอันดับห้าของเราทุกคนด้วย ห้าสิบรางวัลห้าสิบคน อิงฟ้าครับผม
ค่ะ
อ่ะวันนี้เป็นอิงฟ้าเสเบิ้มจิ๊บโป๊แดดดีหรือเป็นใครครับตอนนี้
วันนี้เป็นอิงฟ้าค่ะเป็นอิงฟ้าใช่
อ่ะอิงฟ้า อิงฟ้าขอหนึ่งเลขขอหนึ่งเลขเลย
เลขเดียว
โอ้
เลขเดียวใช่ไหมคะ
เกือบแล้วเกือบแล้วดีนะเซ็นเซอร์ทันนะครับ
เอาเป็นสองตัวท้ายเลขนี้งวดนี้ดีกว่า
โอ้ยคือเลขอะไรนะ
ขอลงท้ายด้วยเลขสี่ค่ะ
อ่าเป็นลงท้ายบัตรประชาชนหรือว่ามีเลขสี่ครับ
เอาเอามีเลขสี่ดีกว่า
มีเลขสี่ในบัตรประชาชนมารับลอตเตอรี่เลย เอาแจกเลยแจกเลยขอดูหน่อยไหนใครมีเลขสี่มารับไปเลย โอ้โหไหนขอดูนิดนึงครับขอดูหน่อยไหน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 คนละหนึ่งใบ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 โอ้โห โอ้โห โอ้โห เรียกได้ว่าแจกหนักแจกจริงนะครับ โอ้โห ไหนด้านนี้หมดแล้วหมดแล้ว ไวมากเลย ไวมากเลยแต่ละคนอ่ะใครได้รับแล้วนั่งประจำที่เหมือนเดิมได้เลยนะครับ นั่งประจำที่เหมือนเดิมได้เลยนะครับ
จ้ะ
โอ้โห เดี๋ยวก่อนครับ ขออนุญาตนิดนึง คุณเหมือนดาวครับคุณจะมารับลอตเตอรี่แล้วคุณทิ้งบัตรประชาชนไว้กับน้องๆเลยเหรอครับคุณเหมือนดาวโอ้โหด้านนี้ คุณจะมาลืมแบบนี้ไม่ได้ โอ้โหสุดยอดจริงๆอ่ะทุกคนครับนอกจากที่เรามามอบโชคให้สำหรับผู้โชคดีที่มาร่วมงานในวันนี้แล้วแน่นอนครับว่าในวันนี้เราก็จะมานะครับมอบสิ่งดีๆให้กับ Top Spender ผู้ที่มียอดซื้อสูงสุดของเราในวันนี้เดี๋ยวเราจะให้น้องๆทั้งสิบคนนะครับเป็นตัวแทนในการมอบของที่ระลึกให้กับ Top Spender ของเราครับตอนนี้ขอเชิญ Top Spender เลยครับ ซึ่งก็จะเป็นของที่ระลึกนะครับจากทางหงทอง ดอท คอม Lottery Online นะครับ เอาขอต้อนรับ Top Spender ทุกคนด้วยนะครับ มารับของที่ระลึกนะครับ กับน้องๆของเราได้เลย ขอเชิญ Top Spender ขึ้นมารับน้องๆ กับน้องๆ แต่ละคนได้เลยนะครับ ขอ สิบ ท่านแรกก่อนนะครับ เดี๋ยวขึ้นมารับกับน้องๆ แต่ละคนแล้วถ่ายภาพนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญท่านแรกมาด้านนี้เลยนะครับ เดี๋ยวด้านแรกท่านแรกมาด้านนี้ได้เลยนะครับ ขอมาประจำตัวน้องๆ แต่ละคนได้เลยนะครับ เรียนเชิญมาร่วมนะครับ กับน้องๆ แต่ละคนเดี๋ยวถ่ายภาพก่อนนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญด้านนี้ได้เลยครับ เรียงตามคนได้เลยครับ Top Spender ครับ เชิญครับ มี Top Spender ท่านอื่นไหมครับ เรียนเชิญเลยนะครับ เรียนเชิญ Top Spender ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญยังอยู่ต่อด้านบนเวทีเราจะถ่ายภาพร่วมกันนิดนึงนะครับ เรียนเชิญครับ เดี๋ยวรบกวน Top Spender ของเรานะครับ มายืนที่บันไดล่างนะครับ เดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้รับของที่ระลึก Top Spender ของเราเรียนเชิญได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาถ่ายภาพร่วมกันเรียนเชิญ Top Spender ได้เลยครับ เอาละครับ ขอขอบคุณ Top Spender ทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ เอาละครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนะครับ ซี อี โอ นะครับของเราคุณวีและคุณนวัดอิสระไกรศรีนะครับบอสของเราถ่ายภาพกับน้องๆทั้ง สิบ คนครับเรียนเชิญครับ และนี่แหละครับ คือแพลตฟอร์มนะครับของลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับกับหงทอง ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ที่จะพาทุกคนนะครับไปสู่ความร่ำรวยและเป็นว่าที่เศรษฐีคนใหม่เพียงแค่ปลายนิ้วของคุณครับ ครับผมขอ The one and only สักรูปหนึ่งนะครับ เอาละครับทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารของเราด้วยรวมถึงคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีล และน้องๆของเราทุกๆคนกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญน้องๆทุกคนพักผ่อนกันก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับและขอเชิญ อิงฟ้าของเรายังอยู่ต่อด้านบนเวที มา โอ้โหตอนนี้เรียกได้ว่าเราจะมามอบโชคนะครับมอบนะครับความสุขให้สำหรับทุกท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ครับอิงฟ้า
ค่ะ
มีอะไรจะมามอบให้สำหรับแฟนๆรวมถึงทุกๆคนที่อยู่ณที่นี้ไหมครับ
ก็มีอีกหนึ่งเพลงค่ะ ที่ยังไม่เคยร้องที่ไหนเลย อยากจะมอบให้กับทุกคนในที่นี้ค่ะ
เชื่อแน่นอนว่าทุกท่านน่าจะพร้อมกันแล้วนะครับที่จะรับฟังบทเพลงเพราะๆจากอิงฟ้าวราหะทุกคนพร้อมกันไหมครับ
แต่ว่า
เสียงดังฟังชัดขนาดนี้และตอนนี้ขอมอบเวทีนี้กับอิงฟ้าครับ
ร้องได้ช่วยร้องด้วยนะคะ ย้ำอีกรอบว่าร้องได้ช่วยร้องด้วยนะคะ ใครต่อใครที่มองเข้ามา มีแต่คนอิจฉาที่ฉันได้ครองหัวใจของเธอไว้ ฉันก็ยังไม่มั่นใจ รู้แค่เพียงว่าเธอสำคัญ เป็นสิ่งเดียวที่ฉันไม่มีวันยอมให้ใครมาแย่งไป ขอให้ฉันได้เก็บไว้คนเดียว พร้อมกันได้ไหมคะ ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้และขอความรักนั้นมาผูกไว้ให้ภายหัวใจเธอมีแต่ ฉั ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ เป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลายโอ้ ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วมาทำเธอหวั่นไหว จะขอให้รักฉันบังสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน ฉันคงได้แต่ภาวนา ขอให้เพียงคาถาที่มีจะคอยมาใจของเธอไว้ กลัวว่าเธอจะ ไม่ไม่ติดค่ะ เก็บไว้คนไม่ดับเมื่อกี้ไม่ดับค่ะ ช่วยกันร้องได้ไหมคะ ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักนั้นมาผูกไว้ให้ภายหัวใจเธอมีแต่ ฉัน ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลายโอ้ ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วจะทำเธอหวั่นไหว จะขอให้รักฉันบังสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉันขอบคุณนะคะ จะขอให้รักฉันบังสายตาให้เธอมองมาที่ ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน
เอาละครับ และนี่คือบทเพลงเพราะๆจากอิงฟ้าวราหะ
ขอบคุณค่ะ
เพราะมากเลยครับอิงฟ้า
จริงๆมันจะเพราะกว่านี้แต่ว่ามีช่วงที่แบบไม่ดับเมื่อกี้มันก็เลยมันก็เลยหายไป
ใช่ ต้องโทษที่ไมค์นะครับทำไมไมค์ดับตอนบางช่วงตลอดเลย
ใช่
ครับผมอ่ะอิงฟ้าครับในฐานะที่วันนี้เนี่ยหนูเป็นหนึ่งในพรีเซนเตอร์ของทางหงทองออนไลน์นะครับ
ค่ะ
อยากจะพูดอะไรเป็นการขอบคุณลูกค้าทุกท่านรวมถึงแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ
ก็อยากจะขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่เราเริ่มเข้ากองมาทุกคนก็แบบ พอรู้ว่าแบบหงทองลอตเตอรี่ออนไลน์คือปังมากอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นสปอนเซอร์ของกอง Miss Grand Thailand ด้วยใช่ไหมคะ แฟนคลับทุกคนก็แบบนึกถึงลอตเตอรี่ก็คือนึกถึงหงทองออนไลน์จริง ๆ แล้วก็เขาจ่ายเต็มจ่ายครบเลขสวยที่สำคัญคือเปิดขายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งตอบโจทย์มาก ๆสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคแบบเรานะคะ
ครับผม
แล้วก็ทุกๆคน จริงๆ เนี่ยการซื้อลอตเตอรี่ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบโหซื้อเยอะก็ได้ เพราะว่าเท่าที่หนูสังเกตเห็นคนที่ถูกลอตเตอรี่กับหงทองออนไลน์ใบเดียวก็มีสองใบก็มี
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกงวดควรจะติดไว้ค่ะ สักใบสองใบไม่แน่มันอาจจะเป็นหนึ่งใบที่พลิกชีวิตคุณไปเลยก็ได้
ใช่แล้วครับถูกต้องแล้วนะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญอันนี้มีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์นะครับ ทางคุณวีผู้บริหารของเรานะครับ บอกได้ว่านะครับวันนี้จัดหนักจริง ๆ เพราะว่าจะมอบลอตเตอรี่ให้กับผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลไปเมื่อสักครู่ ไปลุ้นโชคดีกันต่ออีก สองพัน ใบครับ โอ้โห สุดยอดจริง ๆ
ไม่พี่แชมป์แล้วคือ สิบสอง ล้านก็คือไม่ได้หักอะไรด้วยนะคือจ่ายเต็มเลย
ใช่แล้ว
ปังมาก
เพราะฉะนั้นนะครับทุกท่านครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะเป็นว่าที่เศรษฐีคนใหม่นะครับ ต้องมาซื้อกับลอตเตอรี่นะครับ ในแพลตฟอร์มของหงทอง ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์เพราะเราจำหน่ายเพียงแค่ใบละ แปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับ
ใช่
เอาละครับ และสำหรับในช่วงต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราจะร่วมให้สัมภาษณ์นะครับ กับน้องๆทีมพรีเซนเตอร์ผู้บริหารของเราที่บริเวณจุด photo backdrop นะครับ และวันนี้สำหรับงานแถลงข่าวเปิดตัวพรีเซนเตอร์นะครับหงทอง ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับก็ได้สิ้นสุดลงแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ และเราจะมาเจอกันในการมอบโชคในครั้งหน้าวันนี้ ผมและอิงฟ้าขอลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อยากถามคุณพ่อว่าจำหนูได้หรือเปล่า เราเคยเจอกันตอนเด็ก จำจิโปะได้ไหม ขอเสียงคนอยากรวยหน่อยได้ไหมคะ อ่า